ท้าวปาจิตและนางอรพิมเป็นนิทานพื้นบ้านไทยที่ได้รับความนิยมและถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน มีหลายเวอร์ชั่นที่เล่ากันในแต่ละภูมิภาค และนี่คือเนื้อเรื่องที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด ท้าวปาจิตและนางอรพิมโดย Story Fusion จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลย ในอดีตกาลมีพระราชานามว่าท้าวพรหมทัตปกครองเมืองพาราณสี พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่เคารพรักของประชาชน มีพระธิดาที่สวยงาม และมีจิตใจที่ดีงาม นามว่านางอรพิม และในเมืองมิถิลา มีพระราชาหนุ่มชื่อว่าท้าวปาจิต วันหนึ่งท้าวปาจิตได้เดินทางมาเยือนเมืองพาราณสี เพื่อเข้าร่วมงานเทศกาลใหญ่ซึ่งจัดโดยท้าวพรหมทัต ในงานเทศกาลนี้ท้าวปาจิตได้พบกับนางอรพิม และทั้งสองคนรู้สึกถูกใจกันตั้งแต่แรกพบเกิดเป็นความรักต่อกัน เมื่อท้าวพรหมทัตได้ทราบถึงความรักของทั้งสองคน และเพื่อทดสอบความรักของท้าวปาจิต พระองค์จึงกำหนดภารกิจที่ยากลำบากขึ้น โดยให้ท้าวปาจิตเดินทางไปยังป่าลึก เพื่อค้นหาสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ในถ้ำลึกลับแห่งนั้น ท้าวปาจิตต้องเผชิญกับอุปสรรคและอันตรายอย่างมากในการเดินทาง ครั้งแรกที่เข้าสู่ป่า เขาต้องเผชิญกับสัตว์ป่าดุร้าย และต้องใช้ความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้กับพวกมัน จากนั้นเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก และต้องปีนเขาที่สูงชันเพื่อไปถึงถ้ำที่ซ่อนสมบัติ ท้าวปาจิตสามารถค้นพบสมบัติในถ้ำลึกลับ ซึ่งประกอบไปด้วยทองคำและอัญมณีที่มีค่าอย่างมาก เขาได้นำสมบัตินั้นกลับมาเมืองพาราณสี เพื่อพิสูจน์ความรักและความซื่อสัตย์ที่มีต่อนางอรพิม ท้าวปาจิตได้นำสมบัติมามอบให้นางอรพิมเป็นเครื่องหมายแห่งความรัก นางอรพิมซาบซึ้งและประทับใจในความกล้าหาญและความรักที่ท้าวปาจิตมีให้ ทั้งสองคนได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน ท้าวพรหมทัตก็เห็นถึงความจริงใจและความกล้าหาญของท้าวปาจิตจึงยินยอมให้ทั้งสองแต่งงานกัน เรื่องราวของท้าวปาจิตและนางอรพิมสื่อถึงความรักที่แท้จริง ความกล้าหาญและความเสียสละ เรื่องนี้ยังเป็นการเตือนใจให้เราเห็นถึงความสำคัญของการมีความรักและความเมตตาต่อกันในสังคม นิทานเรื่องนี้ยังถูกเล่าขานในหลายภูมิภาคของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกด